สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็กลับเข้ามาสู่ช่อง SleepingP กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Seven Days Origin ตามติดชีวิตน้องขี้เร็ว เราจะมาดูกันว่าน้องเขาจะยังไงต่อไป เมื่อวานก็เศร้าแล้ว วันนี้จะเศร้าอีกหรือไม่ วันที่หกนะคะ ฝนตกเลย <laughs> น้ำตาพวกนี้อีกแล้ว แม่ ฉันอยากตามหาเธอ แต่ฉันได้กลับไป แต่บางทีฉันก็อาจจะไม่เป็นที่ต้องการ ไม่ต้อนรับอย่างที่ฉันคิดก็ได้ บางทีฉันควรถามคนอื่น ฮิวเด้ฮิวเด้ไม่อยู่กับเราแล้วนี่ ฉันกำลังคิดว่าเธอรู้อะไรสักอย่างสองอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้ เอ๊ะ อาโก้อยู่เออ เอาเราเรา เราลืมไปนี่เอง ฮิวเด้ เธออยู่ไหน เวรกรรม น้อง เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้น คิเร็วอย่าตื่นตกใจไปดูจากจดหมายนั่นก่อน เธอต้องมองสภาพที่แท้จริง อ่า น้องต้องกลับมาความเป็นจริงได้แล้วอ่ะ อ่า ให้น้องรีบกลับมาดีกว่า ฮิวเด้ไม่อยู่อีกแล้ว อ้า <laughs> น้องแค้นมากเลยตอนเนี้ย อืม เราอยากด่า อยากด่าบาลาอัมอยู่นะ <laughs> ด่า ด่าไอ้โรคจิต เขาหันปืนใส่ฉัน จะว่าไปแล้ววันนี้อาโก้พูดตลก เธอได้สติหรือยัง อะไรนะ เขาจงใจทำแบบนี้เหรอ ไม่หรอกฉันรู้ ฉันเห็น นิ้วที่ไกปืนของเขาขยับ เขาเกือบจะยิงฉัน ฉันรู้ว่าเธอตกใจที่เห็นฮิลเด้ถูกยิงต่อหน้า แต่ฮิลเด้ได้กลับไป มันถึงเวลาที่เธอต้องทำหัวให้เย็นแล้วเอาอารมณ์วางไว้แล้ว เดี๋ยวก่อน นายมั่นใจเหรออาโก้ นายกำลังพูดเหมือนนายเป็นคนอื่นเลยนะ อ่าแต่ไม่จริงๆแล้วนายพูดถูก ก็ถูก เราต้องใจเย็น แต่ฉันเห็นภาพที่บาลอัมยิงฮิลเด้ เดี๋ยวก่อน วันนี้นายทำตัวแปลกๆนะอาโก้ เออว่ะ แปลก ความฝันที่ฉันฝันเมื่อคืน อย่ากังวลเกี่ยวกับมันเลย อย่างกับว่าฉันจะทำได้ ใช่ เรารู้สึกแปลกๆกับอาโก้แล้วอ่ะ อีกอย่าง ฉันกำลังปล่อยให้อาโก้ควบคุม เออ ถามฟิลิโอดีกว่า ฉันเข้าใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันคิดว่า ฉันควรช่วยอาโก้ อ้าว ฉันเกือบจะโทษตัวเองแล้วที่ถามผู้ชายคนนี้ ไม่เดี๋ยวสิ ถ้าอาโก้ตัดสินใจที่จะผ่านบททดสอบให้ได้ นั่นแปลว่าเขาตัดสินใจแล้วจะฆ่าใครสักคน อ๋อ คิเร็วฉันเพิ่งได้ยินเสียงปืนจากในเมืองนี่อาจเป็นโอกาส โอ้จะจัดการเจ้าโรคจิตแล้ว ฉันไม่ได้จะบอกว่าไม่เห็นด้วยแต่ ช่างมันเถอะไปกันเถอะ อืม จะหุนหันพลันแล่นเหรอ โฟกัสที่เป้าหมาย เธอคงไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนการตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญหรอกนะ มันมีอะไรให้คิดเยอะตั้งแต่เช้าเลย แต่ฉันมั่นใจอยู่อย่างหนึ่ง คนอย่างผู้ชายคนนั้นไม่ควรจะได้กลับไป เพื่อฮิลเด้ หมายถึงบาลาอัมเหรอ โอ้ เขาอยู่นั่น เออ ฉันจะเบี่ยงความสนใจเอง ฉันอยากช่วยจัดการบาลาอัม ฉันอยากร่วมด้วยเพื่อฮิลเด้อืม เราจะเป็นตัวล่อเหรอ เราทำเพื่อเพื่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องคุยกัน คิเรล อุ้ย อะไร เขาคว้าคอฉัน อะไรกัน อู้ เราต้องถามก่อน คิเรลเธอได้รับทดสอบในการฆ่าคน แต่จนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้ฆ่าคนอื่นด้วยตัวเธอเอง แม้ว่าที่จริง เธอมีทักษะของนักฆ่าชั้นยอดอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะพบเหตุการณ์ที่ฆ่าได้แล้วนะ ฮะ จะยัดเยียดให้เราฆ่าคนเหรอ เออ บททดสอบของฉันคือการต้องฆ่าคนสำคัญของฉันในยามที่ฉันมีชีวิตอยู่ ในฝันฉันเห็นคนที่ฉันฝึกฝนให้ โอ้โห แต่เป็นนักฆ่า แต่พวกเขามีข้อบกพร่อง โอ้โห เป็นองค์กรฝึกฝนนักฆ่าอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวสิ แล้วนายมาเล่าให้ฉันฟังทำไม แล้วพวกนั้นมันคือข้อบกพร่องยังไง ฟังดูยุติธรรมดีนี่ เออ มันมาเล่าให้เราฟังทำไม อาโก้สามารถฆ่าฉันได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้แต่ อะไรอะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องไร้สาระ เอ้า ฆาตกรรมฆาตกรรมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ บอกว่า ทิ้งอารมณ์ มันมีอะไรคล้ายกับ ระหว่างความฝันของฉันกับสิ่งที่อาโก้กำลังจะเล่าให้ฉันฟัง มันจะเป็นความจริงได้ไหม ในตอนสุดท้ายพวกเขาตระหนักได้ว่าการฆ่ามาทั้งหมดมันผิด พวกเขาทุกข์ทรมาน พวกเขาไม่สามารถจัดการอย่างมืออาชีพ พวกเขาปล่อยให้ มันครอบงำชีวิตส่วนตัว อ๋อ ฉันพยายามจัดการด้วยตัวเองเพื่อพวกเขา เด็กๆกำลังทรมาน ฉันอยากจะทำให้พวกเขาพ้นจากความทรมาน ฆ่าคนสำคัญ แล้วตอนนี้นายพยายามช่วยให้พวกเขาพบความสุข แล้วตอนนี้นายพยายามช่วยพวกเขาออกจากความทรมานหรือไง เออ นั่นน่ะสิ ฉันคิดว่าฉันก็โกหกตัวเอง อ๋อ เพื่อที่จะอยู่ได้เหมือนกัน โอ้โห ซับซ้อน พวกเด็กๆทุกข์ทรมาน ทว่าพวกเขากำลังมองหาวิถีวิถีการใช้ชีวิต พยายามทุกอย่าง สุดท้ายฉันก็ทำผิดพลาด สิ่งที่ยอมแพ้ แต่ฉันก็ต้องขอบคุณมัน สุดท้ายฉันก็ได้รับโอกาสที่จะแก้ไข ผิดให้ถูกต้อง ฉันปฏิเสธการทดสอบที่มอบมาให้กับฉัน การฆ่าบุคคลสำคัญของฉัน จากนี้ไปฉันต้องตั้งใจจะทำทุกอย่าง ที่ฉันทำได้เพื่อช่วยพวกเขา เดี๋ยวก่อน ถ้าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนั้นก็ปล่อย ฉันได้แล้วฉัน ถ้าฉันเป็นเด็กพวกนั้น จากนี้ไป อะไรวะ ฉันหายใจไม่ออก เธอไม่จำเป็นต้องหาเรื่องทำร้ายตัวเองอยู่ที่นี่แหละ เอ้า โอ้ยคอ คอฉัน ฉันหายใจไม่ออก หายใจไม่ออก อะไรเนี่ย อาโก้บีบคอน้องอะ ทุกอย่างก็จะจบแล้ว เอ้า ฟิลิโอดูเธอไว้ด้วยนะ เอา เอา เธอตื่นแล้วเหรอ ฉันหลับไปนานแค่ไหน เกิดอะไรขึ้น อะไรยังไงเนี่ย เธอสลบไปสิบนาที คำถามที่ว่า เออโอ้โห อาโก้กำลังแพ้ เอา ดูเลือดพวกนั้นสิ เขาบาดเจ็บเหรอ เอ้า ไหนบอกว่าลุง ฝีมือดีวะ นายไม่ได้คิดจะไปช่วยเขาใช่ไหม เอ่อ อาโก้ ห้ามตายเพื่อฉันนะ อ๋อจะเสียสละให้เพื่อให้เข็มทิศเราหมุนเหรอ นายนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ แต่ฉันก็คิดว่าอยู่ ได้อีกนาน โอ้โห ไอ้โรคจิตนี่ก็ เออ เอาอย่างนั้นเหรอ รับ นี่อะไรสองรุมหนึ่งหรือไง งั้นจะยิงเข้าหน้าเลยเลยก็แล้วกัน หายไปไหนแล้ว อู้ <laughs> โอ้ยหรือว่าไม่ ถูกต้องมันกลับมาที่มือฉัน เออ ไอ้ยาได้แล้ว ฮิวเด้ช่วย ช่วยแม้จะน้องจะไม่อยู่แต่ก็ช่วยไอ้เนี่ย มุกน้องอ่ะ ในที่สุดไอ้แมลงสาบนั่น แล้วอาโก้ เอ๊ะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน แสดงว่าดวลกันหนักหน่วง มันสายไปแล้ว โอ้โห ฉันอยากจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ขอโทษที่เป็นต้นเหตุ ให้เธอทำแบบ โอ้โห นาย ฉันจะจำนายได้ไหม ถ้าได้กลับไป ฉันรู้สึกว่าอย่างน้อย ฉันก็ควรต้องขอบคุณนาย น้องร้องไห้แล้วว่า ฉันเคยพูดว่าฉันทำแบบนี้เพื่อฉันมีชีวิตอยู่ แต่การที่เธอพูดอย่างนั้น ฉันดีใจมาก เธอร้องไห้หรอ ไม่เคยเห็นเธอร้องไห้ มันเจ็บปวดที่ได้เห็น แต่เธอร้องไห้ ฉันก็ดีใจที่ได้เห็นมัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึง เอ้ย อันนี้เหมือนฮิวเด้เลย กำลังจะหายไปเหมือนกัน เอาแสดงว่าสำเร็จเหรอ นั่นทำให้บาลาอัม ขอโทษที่เร็ว ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เธอเห็น ถ้าเกิดเธอจำฉันได้ อืม เราจะไปเตะ <laughs> ฉันจะไม่โทษเธอหรอก ถ้าเธอจะเตรียมลูกปืนมาให้ฉัน พูดอะไร พูดถึงเรื่องต่อยหน้านายไม่ใช่ยิงนาย <laughs> เฮ้ย อีกคนนึงก็ เขาหัวเราะแล้วก็หายไป เข็มทิศก็ขยับ ฉันเดาว่ามันคงถึงเวลาของเธอแล้ว คิเร็ว อื้อหือ นี่ข้อความจากอาโก้ถึงเธอ ฉันจะต้องตั้งตารอเธอคิเร็ว เขาต้องเป็นพวกมาโซคิสแน่ๆ อยากโดนอัด ได้ฉันหวังว่าเขาจะไม่ผิดสัญญา ถ้าฉันได้กลับไป พูดแซวเดียว อืม ฉันดีใจที่เห็นเธอกระตือรือร้น อ่าฮะ ฟิลิโอก็รู้สินะ เขารู้ว่าอาโก้เริ่มพยายามทำภารกิจให้สำเร็จโดยที่เขาไม่รู้ตัว จากเงื่อนไขปืนของเขา เขาต้องการใครสักคนที่ต้องการให้เขายิง ฉันคิดว่าอาโก้ไม่มีวันที่จะตัดสินชะตากรรมของตัวเองได้ แต่วันนี้เขาได้เลือกชะตากรรมของเขาด้วยตัวเอง แน่นอนว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังไว้ แต่ความทรงจำเขาได้ทำไว้ที่นี่จะส่งผลต่อชีวิตจริงของเขาด้วยเช่นกัน งั้นทั้งสองคนตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้ถึงเวลาของเราแล้ว ใช่ใช่ โอ้ สุดยอด วันนี้วันที่หก ก็ยิงกันตุ้มตามตุ้มตาม โรคจิตก็ตายแล้ว ตะลุงก็สำเร็จภารกิจเหมือนกัน ก็มาลุ้นกันต่อไปว่าน้องคิเรลจะสำเร็จภารกิจกันไหม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ SleepingP กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย